ใช่ค่ะ สวัสดีครับมื้อนี้นะครับช่วงแลง ของหลังเลิกงานนะครับมาหาเลาะทงไห่ทงนาเลาะเบิ่งเขานะครับกำลังงาม หลังจากที่ ใส่ปุ๋ยบำรุงนะครับ ไป หาเลาะเบิ่งน้ำคันแท่เนี่ยครับบรรยากาศยามแลงเย็นๆหลังจากที่ เลิกงานมาเนาะมื้อนี้พาฝรั่งน้อย โอ้ยมันสิตกคันแท่
ไหนฝรั่ง ฝรั่งรายงานตัวสิคะ เอาทำไมหนูไม่รายงานตัวล่ะ หนูชื่ออะไรคะ ฮะ
ไป
ไปเดินไปกับพ่อนัทไป
นี่น้ำ
ใส่
มันคายบ่ คัน มันเป็นจังคัน กางเกงขาสั้น เป็นจังสั้นแล้ว
<laughs> ครับ
ข้างหลังนี่นะครับ ข้างทงหน้าเนี่ยครับเป็นคอกงัวนะครับหลังจากที่ไล่เขาต้อนเขาคอกแล้วนะครับ ไปเนี่ย หากินหญ้าน้ำขอบคันแทมา อ่ะย่างเข้าไปเบิ่งจะข้าวพี่น้อง เกียดจ้านะ
ใส่ไปวิ่งไปกับพ่อนัท ลาน่า
นี่มาดูตัวมันเร็ว ไปนาไปหาเลาะน้ำย่างไปใส่มิแต่วางหัว ไปนาไปหาไตเขียดเขียดบ่มีมีแต่กบน้อย
ข้าวงามงามเนาะปีนี้พู้นน่ะ เขียวชอุ่มสุดลูกหูลูกตา
บีบี
ใส่คอกงัวน่ะ
อันนี้
โอ๊ย งัวเข้าคอกแล้ว
งัว ปล่อยงัวเขาคอกแล้ว
ปะ
ภาษาอังกฤษ
มื้อหน้าค่อยมาถ่าย
เขาว่ายังไงนะคอกวัว
ปะปะ ทางหน้าเรานั่นก็แม่นไอ้ต้นบักถั่วเนาะ ปลูกนำคันแทนา นี่บักถั่วปลูกกินเอง
กินถั่วไหม กินถั่วไหม เดี๋ยวได้จะเด็ดให้ จะเก็บให้ อ๋อ เดี๋ยวเลือก
ไหนงู เขาเรียกว่าถั่วฝักยาว มันไม่ใช่งู ไหน
มีแมลงนิดนึงเพราะว่าปลอดสารพิษอ่ะหนูกินเลย
ไหนฝรั่งเคี้ยวให้ดูสิ
ยำให้เบิ่งแล้วแซ่บ
I'm done one.
ชิมเบิ่ง
Eat. I'm done one eat. No, no. I'm done one eat.
ชิมเบิ่ง
No.
เดี๋ยวเฮ็ดทั้งสั้น ชิมดูอร่อย
Yeah.
ยัมมี่
Yummy.
ยัมมี่ชิมดูไม่เชื่อน่ะ ยัมมี่ไหม
อร่อยไหม
<laughs>
ไป ไปกลับบ้านเราทีนี้น่ะ ลาน่า
มันติดตัวคันแท้
ลาน่า
สิเข้าบ้านแล้วพี่น้องบ่ไกลดอกยางข้าวเดียว เพราะว่าหน้าติดบ้าน <laughs> เอามื้อนี้ไปสนิทสักก่อนนะครับพี่น้อง กำลังมืดเข้ามาแล้ว เราไปหาแนวกินแรงเฮา บ๊ายบาย